ได้เรื่องไหม
เจอตัวมาแล้วค่ะ มันทำงานอยู่ที่ร้านคุณโส
ดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ ตอนนี้พี่โสออกไปประชุมแฟชั่นโชว์ข้างนอกอยู่ค่ะ ได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวจะแจ้งพี่โสไว้ให้นะคะ ว่าวันพรุ่งนี้คุณมอลลี่จะเข้ามา ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
แน่ใจเหรอ ว่ายินดีต้อนรับให้ฉันเข้าไปอยู่ในชีวิตของเธอ
คุณยอด
แต่สำหรับฉัน ฉันไม่เคยยินดีเลยสักนิดที่เธอแสเข้ามาในชีวิตของฉัน
ออกไปนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งรปภ.
กลัว ถ้าเมื่อคืนฉันรู้ก่อนว่าเธอท้องอะ ศึกระหว่างเราคงสนุกกว่านี้แน่
คุณคิดว่าตัวเองใหญ่มาจากไหนคะ ถึงคิดจะฆ่าใครหรือทำร้ายใครก็ได้ ถึงแม้ฉันจะขอไม่ให้ฉันเอาเรื่องคุณ แต่เรื่องของพ่อฉัน ฉันไม่ปล่อยคุณง่ายๆแน่
เอาเรื่องนี้มาขู่อีกแล้ว ทำได้แค่นี้เหรอต่อให้พ่อเธอฟื้นขึ้นมาแล้วมาบอกว่าฉันลากเขาตกเตียงนะเธอก็เอาผิดฉันไม่ได้
หรอคะ นี่ฉันอยากให้ฉันเนี่ย มาได้ยินคำพูดที่คุณพูดอยู่ตอนนี้ด้วยหูของเขาเองจังเลยเนาะ
ทำไม เขารักฉัน เขาเลือกฉัน ฉันต้องเป็นของฉันคนเดียว
ของคุณเหรอ มีอะไรที่เป็นของคุณบ้างอะ ลานนา ฉัน หรือลูก ฉันเคยบอกคุณแล้วไง ว่าฉันจะเสียสละท้องกับนาแทนคุณเอง ฉันก็ทำตามสัญญาแล้วนี่คะ คุณจะช่วยฉันเลี้ยงก็ได้นะ แต่ในฐานะอะไรดีล่ะ เพราะตอนนี้ความสัมพันธ์ของเรามันก็ ซับซ้อนดีเนาะ
เหรอ แกไม่มีวันท้องกับนาหรอก แล้วแกก็เตรียมตัวขึ้นเขียงได้เลย
คุณจะทำอะไร
ฉันจะฟ้องศาลให้พิสูจน์ความเป็นพ่อครบ12 สัปดาห์เมื่อไหร่นะแกต้องตรวจเลือดเพื่อเอามาตรวจ DNA
ไม่ได้
ทำไม
ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาแตะต้องลูกของฉันเหมือนกัน
เหรอ แล้วที่เธอ ฆ่าลูกฉัน เธอทำให้ลูกฉันตายอ่ะเธอเป็นคนฆ่าเธอเป็นคนฆ่า ไม่ ได้ถ้าอย่างนั้นเนี่ย อ่ะฉันให้เธอเอาเงินไป เอาไปสิเอาไปสิถือว่าฉันซื้อไอ้ก้อนเลือดอันเนี้ย เอาไป
คุณคิดจะเอาเงินเนี่ยมาฟาดหัวฉันให้ฉันเอาลูกของฉันออกงั้นเหรอ
ทำไมไม่พอ ไม่พอใช่ไหม งั้นฉันให้เพิ่มอีกเท่าหนึ่งก็ได้สำหรับน้องชายเธอเอาไปเอาไปสิ
คุณดูถูกฉันได้แต่คุณไม่มีสิทธิ์ดูถูกน้องชายฉันเขาจริงใจกับคุณนะ ทั้งน้องชายฉันทั้งลูกของฉันไม่ใช่ของซื้อของขายเอาเงินของคุณเนี่ยกลับไปซะ แล้วเรื่องวันนี้ ฉันจะถือซะว่าไม่มีวันเกิดขึ้น ไม่ใช่เพราะว่าฉันยอมแพ้คุณนะ แต่เพราะว่าฉันไม่ควรจะต้องมารับรู้เรื่องแบบนี้
แต่ฉันจะเอาทุกอย่าง ทุกอย่างต้องเป็นของฉัน แกจะไม่มีวันได้ใครไปเลย แม้แต่อีเด็กในท้องเนี่ย มันก็ไม่มีวันที่จะมีพ่อ จำเอาไว้
BUGABOO อินเตอร์